บรรยากาศงานบุญที่วัดบ้านทุ่งช้าง บุญพระเวสสันดรครับมื้อนี้ ขณะนี้เป็นบรรยากาศที่ กำลังเตรียมอาหาร ไปถวายพระอยู่ครับ การเทศน์ มันก็ยุติไว้เพราะว่าถึงเวลาที่ฉัน ภัตตาหาร พี่น้อง โมทนาสาธุเอาบุญนำกันนะครับเด้อทุกผู้ทุกคน
พระมานพกล่าวคำถวายทานบาดนี้ ได้ละพอออกมาอีกเด้อ
มามามาจับ บาตรจับพระเขานำกันเด้อ มามาผู้ใหญ่บ้านมายังอีกอยู่
ผู้ใหญ่บ้านมาจับพระเขา
เอาเงียบๆเด้อข้างนอกบัดนี้เด้อพระกล่าวคำถวายภัตตาหารเด้อ เอาตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ